찰리는 자기들이 지킨다 그러면서 댓글로 ทุกคนช่วยชีวิต
ทุกคนเก่งจังเลย
ทุกคนช่วยชีวิตคุณแน็กชาลีไว้ได้ดีมากเลยนะทำงานเป็นทีมทีมเวิร์คคือทีมเวิร์คคือทีมเวิร์กดีมาก진짜 팀워크 너무 좋아
팀워크 진짜 amazing. 저희 그거 프렌님 그거 아세요? 저희 팀워크
네
잠시만요. 제가 이거 보여드릴게요.
ลูกขอบคุณค่ะ
쿨루 코쿠카.
이런
เขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดให้ดูความสามัคคีของคนไทยฮ่าคุณพิงนกรขอบคุณค่ะ
와.
이거
ทีมเวิร์กเออ
교수님인데? 아닌데?
아, 죄송.
คุณกมินขอบคุณค่ะคุณสเนลขอบคุณค่ะ
쿠스 네.
อย่าลืมขอกำไรกับแท่งไฟให้พวกเราเยอะๆนะคะกำไรกับแท่งไฟขอกำไรกับแท่งไฟ
팀워크가 number one이에요.
อ๋อ
뭐야 저게? 어떻게 올라가는 거야?
틱톡 코리아 팀워크 number one.
아 이게 있어 เขาบอกว่าอันเนี้ยคือตารางทีมเวิร์กของ TikTok Korea ซึ่ง
진짜? 뭐 하면 생긴 건데?
อันนี้ก็ทีม이거 확인하면 있어
아, 진짜로?딱 한 죠.
อันนี้ตารางทีมเวิร์กของ TikTok Korea ซึ่งเขาเขียนว่าทีมของคุณกามิน
와, 팀 워크 very good.
ทีมเวิร์ก number one ความสามัคคีอันดับหนึ่งของเกาหลี
ใช่ ใช่
อือหือ
ทีมเวิร์คทุกคนเก่งจังเลยเก่งจังเก่งเก่งเก่ง
สุดยอดมากๆคนไทยสามัคคีทีมเวิร์คคือกาสามัคคีสามัคคี
จังเลยเก่ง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 จังเลย
아마키 สุดยอด
สามัคคีความสามัคคี
와 สามัคคี
คนไทยสามัคคีอันดับหนึ่ง
หนึ่งสามัคคีสามัคคี
มาทุกคนมาแล้วขอกำไรกับแท่งไฟเยอะเลยเราจะได้ขึ้นอันดับสองนะคะ
กำไรแทงไฟเยอะๆกำไรเยอะๆแทงค่ะกำไรเยอะๆค่ะแทงไฟเยอะๆค่ะ
คุณซันเนลขอบคุณเป็นเรื่องจริง다들 사실이라고
아, thank you, ขอบคุณค่ะ 찰리, sorry, my mistake, sorry. 야, 아, 프렌님, 저 이제 고짜님이랑 매치를 하게 될 때 지금 시리가 없어서 그 speak 좀 알려주세요.
아, 어떻게 해요? 근데 제가 같이 들어가서 그거 할 수 없잖아요. 둘이서만 매치하셔야 되죠.
네, 그래서 제가 인사를 하고 싶은데, 아, 고짜, 아, สวัสดีค่ะ 고짜, สวัสดีค่ะ 고짜, 만나서 반갑습니다.
อืม
어, 당신과 매치를 하게 돼서 너무 기쁘고, 재밌게 해봅시다.
อืม
아
คุณกามินบอกว่าก่อนที่วันนี้จะเจอบิ๊กแมตช์กับคุณก๊อตจ้านะคะ คุณกามินอยากจะสวัสดีทักทายคุณก๊อตจ้าก่อน เขาบอกว่าแบบสวัสดีค่ะคุณก๊อตจ้า วันนี้เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาบิ๊กแมตช์กับคุณก๊อตจ้านะคะ
อืม
คุณกามินบอกว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เขาบอกว่าเรามาสนุกไปด้วยกันนะคะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวคุณก๊อตจ้าด้วยนะคะ
อืม อืม อ่า야
yes อืม ก็จะสู้ๆค่ะสู้ๆทั้งคุณกามินและคุณก็จ้าเลย
สู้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 
อืม
Popular number two.
แล้วเราส่วนเราก็ popular number two ค่ะใช่แล้ว
Number two, number two, number two. I want number two.
고짜님한테 뭐라고 해야 돼요?
Number one, number one,
네?
number two.
고짜님한테? 아, 저 그 얘기를 고짜님한테 하고 싶어서.
아, 제가 통역을 해버렸네요. 그럼 어떡하지? 제가 써드릴까요?
아, 뭐라고 써야 될지 몰라. 제가 지금 시리가 안 돼서.
아 สวัสดีค่ะคุณก๊อตจ้า
쿤 고짜, 쿤 고짜, 쿤, 유, 쿤.
คุณก๊อตจ้า
สวัสดีค่ะคุณโกจ้า
วันนี้ดีใจที่ได้
วันนี้ดีใจที่ได้
มีโอกาสมาบิ๊กแมตช์
อีกที please.
มีโอกาสมาบิ๊กแมตช์มีโอกาส
มีโอกาส ไม่
어디까지 있었죠? <laughs>
สวัสดีค่ะคุณโกจ้าวันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาส
วันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาส까지 됐어요?
Oh my god.
เขาบอกว่าให้แพรสอนให้หน่อยว่าต้องพูดยังไงตอนที่ไปบิ๊กแมตช์กับคุณก็จะวันนี้ดีใจคิปปุดา
아, ดีใจ 어.
ที่ได้มีโอกาส
음.
มาบิ๊กแมตช์
마빙 매치 뿌뿌뿌.
ดีใจ
บิ๊กแมตช์
ดี
야, 수수캅, 수수캅, 빅매치 수수캅.
아, what time is it?
44분이에요.
아, 프렌님이랑 하다가 가면 되겠다. 잠깐만.
네.
몇 시까지?
미오카
5분 동안.
ดีใจ
아니,
ที่ 아, 그래서 지금 매치 때문에, 빅매치 때문에 사람이 일부러 많이 응원하러 와주셨구나. 원래 한 3만에서 4만 뷰어 정도 있는데 지금 거의, 6만 뷰 정도 돼요.
음,
아니, 몇 시에 빅매치죠?
11시.
아, 미치.
됐어요. 어디까지 적었어요?
สามีมีโอคา
มีโอกาสมาบิ๊กแมตช์
มาบิ๊กแมตชิ
กับคุณค่ะ
헤
ขอบคุณค่ะ
음.
야,
같이 매치를 하게 돼서 너무 기 쁘 고 영광 입니다.
기쁩 니 다. 예.
그리고 같이 재밌게 해요. เรามาสนุก
เรามาสนุก
ไปด้วยกันค่ะ
ไปดูออีกันค่ะ
อ่ะ
그리고 이것도요. 아, 당신을 좋아하지만 저도 최선을 다해볼게요. Let's go.
อืม
Let's go.
ฉันถึงแม้ฉัน
찬풍매 찬
อ่ะอันนี้ฉันเปกูถึงแม้ฉัน
ถึงแม้ฉัน
จะชอบคุณ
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 แต่วันนี้
แต่วันนี้
เปวันนี้
ฉันจะสู้คุณ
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 ให้ได้
ให้ได้ให้ได้ฉันจะสู้คุณ
ให้ได้
สู้สู้
สู้ๆครับ
สู้ๆนะคะทุกคน
สู้ๆนะคะคน
สู้ๆนะครับทุกคนอย่า
เขาจดอยู่ค่ะเขาจดอยู่เพราะว่าเขาอยากจดเอาเก็บไปไว้บอกคุณก๊อตจ้าค่ะ
โอเค
เข้าใจเข้าใจ
สวัสดีค่ะคุณโกจาวันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาบิ๊กแมตช์ขอบคุณค่ะเรามาสนุกไปด้วยกันค่ะถึงแม้ฉันจะชอบคุณแต่วันนี้ฉันจะสู้คุณให้ได้สู้ๆนะคะทุกคน
เข้าใจไหมคะทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วใช่ไหมเก่งอยู่แล้ว